สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะครับ ประจำวันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคมนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมสุดท้ายนะครับของหลายๆลีกนะครับในลีกชั้นนำของยุโรปนะครับ ก็ หลักๆวันนี้จะมี 1 ลีกที่จะกำลังจะปิดฉากก็คือบุนเดสลีกานะครับ มีเตะพร้อมกันหมดนะครับทั้ง 10 คู่ทั้ง 9 คู่นะครับ แล้วก็ ยังมีหลายคู่ที่น่าสนใจนะครับ มีเรื่องของการลุ้นพื้นที่ยุโรปนะครับ มีเรื่องของการหนีตกชั้นอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะวันนี้ 2 คู่นะครับ จัดมาให้เรียบร้อยนะครับผม ไปดูกันที่คู่แรกก่อนนะครับ ก็จะเป็น ทีมแชมเปี้ยนนะครับ อย่าง เลเวอร์คูเซ่นนะครับที่ คว้าแชมป์ไปตั้งแต่สัปดาห์ก่อนๆนู้นเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังคงเป็นทีมที่ไร้พ่ายนะครับ สถิตินี้ก็กำลังลุ้นอยู่ว่าจะทำได้ตลอดทั้งซีซั่นหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยผ่านมา 33 เกม นะครับ ยังไม่แพ้ใครมี 87 คะแนนนะครับ ก็ทิ้งอันดับ 2 อย่างบาเยิร์นอยู่ 15 คะแนนนะครับ แล้วก็จากทุกรายการตอนนี้ เลเวอร์คูเซ่นไม่แพ้ใครมา 50 เกมนะครับ ก็มีลุ้นสถิติอยู่ที่ อีก 3 เกมที่เหลือนะครับ ถ้าเกิดทำลายได้ก็จะเป็นฤดูกาลที่ perfect มากๆ กับการไร้พ่าย 53 เกม แล้วก็ได้ 3 แชมป์นะครับ วันนี้นะครับจะปิดฉากในลีกนะครับ เกมสุดท้ายเปิดบ้านเจออัลสบวกก็เชื่อว่าลุ้นได้อยู่นะครับ เพราะว่าอัลสบวกเองก็ต้องบอกว่า สถานการณ์ค่อนข้างโอเคนะ ก็คือไม่ได้ลุ้นบอลยุโรปไม่ได้ตกชั้นนะครับ อยู่กลางตาราง ผลงานช่วงหลังก็ไม่ได้ดีด้วยนะครับอัลสบวกแพ้มา 4 เกมรวด นะครับผมแพ้แฟรงก์เฟิร์ตแพ้เบเมน แพ้ดอร์ทมุนด์และก็แพ้สตุ๊ตการ์ทมานะครับ เกมนี้เจอกับเลเวอร์ที่ต้องบอกว่าเหนือกว่าทุกกระบวนท่าจริงๆนะครับ เล่นในบ้านด้วยแล้วก็กำลังมุ่งมั่นที่จะรักษาสถิติ ไร้พ่ายต่อไปนะครับ เกมนี้ดูแลไม่น่าพลาดนะครับ ไม่ว่าจะชนะหรือเสมอผมเชื่อว่าเกมนี้เลเวอร์คูเซ่นจะมีแต้มอย่างแน่นอนนะครับ แต่ผมคิดว่าโอกาสชนะมีสูงมากๆนะครับเพราะว่าเรื่องของชื่อชั้นที่เหนือกว่านะครับ วันนี้เรื่องของกำแพงอาจจะสูงไปนิดนึงนะเขาให้เลเวอร์เป็นต่ออยู่ที่ 1.75 บางที่เป็น ถึง 2 ชั้น แต่ผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะใส่เต็ม นะครับเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยก่อนนัดชิงยูโรปาลีกด้วยเชื่อว่าเกมนี้เลเวอร์น่าจะถล่มขาดได้นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูกันที่ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอานะครับเป็นเลเช่เจอกับอตาลันตานะครับ เลเช่อยู่อันดับ 13 นะครับก็ การันตีแล้วนะครับว่ารอดตายแน่นอนนะครับไม่ต้องตกชั้นนะครับผลงานช่วงหลังก็ถือว่าไม่ดีก็ไม่ได้แย่นะครับแพ้แค่เกมเดียวนะครับจาก 5 เกมหลังสุดแล้วก็ ชนะ 2 เกมเสมอ 2 นะครับ ส่วนอตาลันตาเพิ่งจะอกหักมานะครับในเกมนัดชิงฟุตบอล โคปาอิตาเลียนะครับที่ แพ้กับยูเวนตุสไป 0-1 นะครับเกมนี้ก็ต้องบอกว่าน่าจะเน้นพักตัวหลัก เป็นหลักนะเพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับอตาลันตามีเกมนัดชิง ยูโรปาลีกนะครับกับเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยแหละนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้เนี่ยหลังจากที่ใช้ผู้เล่นตัวหลักๆกำศึกมาในฟุตบอลโคปาอิตาเลียก็เชื่อว่าเกมนี้น่าจะเป็นโอกาสของพวกตัวสำรองและก็ดาวรุ่งมากกว่านะครับ วันนี้ไปเยือนด้วยผมคิดว่าโอเคแหละถึงอตาลันตาจะเป็นทีมที่เรื่องของมาตรฐาน เรื่องของชื่อชั้นนักเตะดีกรีดีกว่าแต่ว่า อย่างที่บอกไปคือพวกเขาน่าจะเตรียมตัวสำหรับการเล่นฟุตบอลนัดชิง ในสัปดาห์หน้าแล้วคิดว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะ rotation เป็นหลักนะครับ แต่น่าคิดว่าเกมนี้เนี่ยการไปเยือนเลเช่เชื่อว่าโอกาสที่จะชนะอาจจะน้อยนะครับวันนี้เรื่องของเฮดิแคปก็ถือว่าค่อนข้างสูงด้วยนะครับเขาให้อตาลันตาบุกไปต่อ 0.75 นะครับก็คือ เจ้าบ้านแพ้ได้นะครับแต่ว่าเสียหูหนึ่งแต่ว่าทีมเยือนชนะเนี่ยก็ได้แค่เสี้ยวหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเชื่อว่าเกมนี้ เชียร์เจ้าบ้านดีกว่านะครับไม่น่าพลาดนะครับผม สรุป2คู่วันนี้นะครับที่ให้เลือกเชียร์กันเนี่ยก็จะมี เลเวอร์คูเซ่นครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็น เลเช่นะครับผมนี่เป็น2คู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ